สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglive บอกและเว็บไซต์ itcoolgang.com ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำการเปรียบเทียบอีกครั้งกับ IT Review ซึ่งครั้งนี้เราได้รับ Samsung Galaxy Note ทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ ได้แก่ Samsung Galaxy Note8 นะครับ Samsung Galaxy Note9 นะครับ และใหม่ล่าสุด Samsung Galaxy Note 20 Ultra นั่นเองครับ แล้วเอามาทำอะไรนะครับ เขาก็บอกว่า เฮ้ย ไอคนใช้ 2 รุ่นนี้เนี่ย มันเก่าไปแล้ว แล้วทำไมต้องเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เรามาหาคำตอบกันว่าเหตุผลทั้ง 5 ที่เจ้า Samsung Galaxy Note 20 Ultra เครื่องนี้เหนือกว่าเจ้ารุ่นเล็กอย่าง 2 ตัวนี้นะครับ ที่จริงไม่ได้รุ่นเล็กหรอกเขาเรียกว่ารุ่นปู่กับรุ่นพ่อเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Note 8 Note 9 นะครับ เพราะอะไรเรามารับชมกับคลิปนี้กันเลยครับ เริ่มต้นกับขนาดหน้าจอก่อนนะครับ ขนาดหน้าจอของ Samsung Galaxy Note 8 Note 9 มันมีขนาดที่เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันมากนะครับ 6.3 และ 6.4 นิ้วนะครับ ในสมัยของมันถือว่าค่อนข้างใหญ่ แต่ว่า ในช่วงปี 2020 นี้นะครับ เจ้า Note 20 Ultra เปิดตัวมาด้วยขนาด 6.9 นี้ถือว่าใหญ่ที่สุดในบรรดามือถือ Samsung ทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับ ที่เป็นแบบธรรมดานะไม่ได้แบบพับนะ จุดเด่นของมันอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของความลื่นไหลนะครับ คือถ้าเทียบกับตัวนี้แล้วนะครับ ความลื่นไหลของหน้าจอเนี่ยจะ พูดเลยว่าเจ้า Note 20 Ultra เร็วกว่าอย่างชัดเจนมากนะครับ เป็นหน้าจอแบบ Adaptive Display ขนาด 6.9 แล้วก็เป็นแบบ 120 Hz นั่นหมายความว่าเวลาคุณเล่นเกม แล้วก็ใช้ดูหนังอะไรเงี้ยค่อนข้างที่สบายตามากๆเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมส่งคุณไปดู YouTube กันดีกว่านะครับ ขอไล่เรียงทีละเครื่องเริ่มจากเก่าสุดไปถึงใหม่สุดนะครับ สิ่งที่คุณสังเกตระหว่างในการรับชมคลิปนี้นะครับสำหรับ Samsung Galaxy Note 8 นะครับ ก็จะได้ลำโพงแค่จุดเดียวนะครับ ถ้าผมกดปิดงี้ปุ๊บ เสียงก็จะเงียบเลยนะฮะ สำหรับ Samsung Galaxy Note 9 นะครับเนี่ยครับปิดปุ๊บยังเป็นลำโพงสเตอริโออยู่นะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับความละเอียดแล้วนะครับ ถ้าสมมติผมปรับก็คือมันได้แค่สูงสุดที่ Full HD เท่านั้นนะครับ ยังไม่สามารถที่จะขึ้นเป็น 4K ได้นะครับ อันนี้เป็น Samsung Galaxy Note 20 Ultra นะครับ ต่อให้ผมปิดเนี่ยลำโพงมันก็ค่อนข้างดังอยู่นะครับ ซึ่งจุดเด่นของ Note 20 Ultra คือเรื่องของหน้าจอที่แบบเต็มอย่างที่ผมบอกไปแต่ขั้นต้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าหน้าจอของเครื่องนั้นเนี่ยสังเกตว่าบางจุดอะถ้าผมเลื่อนแบบเต็มเนี่ย มันแทบจะเป็นแบบ full view เลยนะครับ มันก็เลยจะมีความได้เปรียบกว่าในการรับชมภาพยนตร์ครับ ส่วนต่อมานะครับนั่นก็คือดีไซน์ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเห็นว่า Samsung Galaxy Note 8 Note 9 นะครับ ก็จะมีกล้องแค่ 2 ตัวคือกล้องตัวหลักและกล้องตัวของ Telephoto ซึ่งอันที่มีเพิ่มขึ้นมาคือระบบวัด Heart Rate นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วนะครับ ถ้าสังเกตจาก Note 20 แต่ว่าจะมีระบบสแกนลายนิ้วมืออยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งบางทีก็บอกว่าเอ้ยมันก็สะดวกดีนะ แต่ว่าด้วยความว่ารุ่นใหม่ก็ใช้ระบบอัลตราโซนิกนะครับ ก็ทำให้ด้านหลังนั้นเรียบ แล้วก็รองรับกับระบบ Wireless Charge ที่เร็วกว่าได้นั่นเองครับ แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ตรงนี้จะเห็นแตกต่างกันทั้งหมดก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองครับ เพราะว่ากล้องของ Samsung Galaxy Note 20 Ultra นั้นน่ะมันมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ สามารถที่จะใช้ถ่าย tele ได้สูงสุดถึง 50 เท่านะครับ ในแบบดิจิตอล แล้วก็ไฮบริดก็คือระยะที่เรียกได้ว่าสูญเสียความละเอียดน้อยนะครับ อยู่ที่ 10 เท่า และ optical นะครับ แทบจะไม่สูญเสียรายละเอียดเลยนะครับ เพราะเป็น periscope อยู่ที่ 5 เท่าด้วยกันนะครับ ซึ่งภาพตัวอย่างนั้นคุณสามารถรับชมได้ดังต่อไปนี้เลย ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องฟังก์ชันภายในละ Samsung Galaxy Note ทั้ง 3 ตัวก็มีจุดเด่นก็คือเรื่องของ S Pen นั่นเองครับ ซึ่ง S Pen ของเจ้าตัว Samsung Galaxy Note 20 Ultra นั้นใครที่ดูรีวิวผมอยู่เนี่ย ก็จะรู้ว่าเจ้า Note 20 Ultra นั้นปากกา S Pen นี่เรียกว่าสารพัดประโยชน์เลยทีเดียวนะครับ ส่วนปากกาของ Note 9 นะครับ ก็จะมีจุดเด่นก็คือเราสามารถที่จะใช้เป็นรีโมทคอนโทรลได้นะครับ แต่ว่าด้วยความว่า Note 20 Ultra นั้นปากกาจะฉลาดกว่า ก็เลยจะทำให้นอกจากสั่งรีโมทได้ยังสามารถ ที่จะควบคุมการทำงานบางอย่างได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และก็ยังสามารถที่จะเป็นปากกาแบบ Ultra Low Latency นั่นก็คือความหน่วงที่น้อยมาก เดี๋ยวผมจะสาธิตกันต่อไปนะครับ ส่วนเจ้า Note 8 นั้นนะเนื่องจากว่ามันเป็น ไม่รู้ทำไมผมกดไม่ออกนะฮะแต่ Note 8 อย่างไรก็ตาม Note 8 นี่เป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่ เป็นจุดเริ่มต้นของคำว่า Live Message นะครับ ก็คือจะสามารถที่จะเขียน message ได้ เพียงแต่ว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่สามารถถ่ายภาพอะไรได้เลยนะครับ ก็คือปากกาเนี่ย ทำงานได้น้อยมากนะครับ เนี่ยครับ นี่เราสามารถที่จะใช้งาน ได้นะครับ ฟังก์ชันหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ของ Note 9 นะครับ เนี่ยผมลอง คือจะรู้ได้ไงว่าเรา latency เร็วนะฮะ นี่ ที่จริงมันอ่านน้ำหนักได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Note 20 Ultra ล่ะ Note 20 Ultra นั้นจะเป็นแบบนี้ครับ คือที่ผมชอบมากเพราะว่าความอเนกประสงค์ของปากกาที่เรียกว่าเนี่ยมันเขียนคือมันติดทันทีอ่ะ เนี่ยครับ เนี่ยแล้วก็แบบ เนี่ยมันจะเขียนแบบเร็วมากนะครับคือปากกาเนี่ยแทบจะมีความหน่วงน้อยนะครับสำหรับ Note 20 Ultra นะครับ เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เรียกได้ว่าโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนต่อมานะครับก็คือเรื่องของ หน้าจอนี้เดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับก็คือเรื่องของการขยับหน้าจอ ส่วนเรื่องของความหน่วงของหน้าจอนะครับเนี่ยครับผมจะทำให้คุณดูก็คือเรื่องของการเปิดปิดแอปนะครับนี่ ปึ๊บเนี่ยจะสังเกตว่า Note 20 Ultra นั้นนะค่อนข้างทำงานได้ค่อนข้างเร็วกว่านะครับแต่ว่าคุณจะเห็นภาพที่พอๆกันนะครับนี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยผมพยายามทำให้เร็วและปรากฏว่า Note 20 Ultra นั้นเร็วกว่า 2 เครื่องอย่างชัดเจนมากนะครับในขณะที่หน้าเป็นหน้าเปิดปิดแอปทั่วไปยังไม่ต้องเข้าแอปพลิเคชันถ้าเข้าแอปพลิเคชันเนี่ยเช่นผมจะ เข้า เปิดตัวไหนดีล่ะเอาเปิด Google Play Store แล้วกันนะครับ ปึ๊บ Play Store เนี่ยก็ชัดเจนมากว่า Note 20 Ultra นั้นเร็วกว่านะครับแล้วก็จะกดปุ่ม back พร้อมกันปุ๊บ นี่ก็จะเห็นว่าการที่ตอบสนอง 120 เฮิรตซ์นั้นทำให้คุณนั้น ได้ใช้งานแบบราบรื่นมากขึ้นนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าถ้าใครอัปเกรด ก็จะได้เปลี่ยนจากเทคโนโลยีใหม่ แบบใหม่หมดจริงๆสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่า2ตัวนี้ก็ค่อนข้างอายุอานามค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ นี่ก็คืออีกข้อหนึ่งที่ คุณก็ควรจะพิจารณาไว้นะครับ ส่วนต่อมานะครับนั่นก็คือเรื่องกล้องกันดีกว่านะครับเรามาดูเรื่องกล้องกันนะครับ โฟกัสตัวเดียวเลยนะครับส่วนที่เหลือนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกับรุ่นเก่าก่อนนะครับซึ่งรุ่นเก่าผมขอยกตัวอย่างกับตัวของ Note 8 และ Note 9 ก่อนนะครับ เป็นกล้องที่มีความละเอียด 12 ล้านพิกเซลเป็น Dual Pixel นะฮะ ซึ่งเป็นกล้องแบบเดียวกับตัวของ Note 20 ธรรมดาแล้วก็ไม่มีเลนส์มุมกว้างมีแต่ tele นะครับ tele แค่2เท่าเท่านั้นนะครับ มีพวก light มีอะไรพวกนี้เมนูนั้นก็คือยังเป็นสไตล์ Samsung เดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการขยับมาของ Note 9 นะครับก็จะใกล้เคียงกับรุ่นปัจจุบันมากกว่านะครับเพราะว่ามีการเอาผสม One UI เข้ามาแต่ก็ยังไม่มีเลนส์มุมกว้างมาให้คุณได้ใช้อยู่ดีนะครับมี Super Slow Mo มาให้แล้วนะครับ960 frame rate แต่ว่าถ้าคุณอยากจบกับกล้องจริงๆแล้วนะครับอันนี้ผมขอแนะนำว่าการจบกับ Note 20 Ultra เนี่ยมันจบจริงๆครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีฟีเจอร์ใหม่ที่ชื่อว่า Single Take ด้วยนะครับสามารถที่จะถ่ายภาพแล้วก็ เรียกได้ว่าหน่วงเป็นเวลาได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ กล้องโหมดปกติเนี่ยจะมีฟีเจอร์หนึ่งก็คือสามารถปรับความละเอียดได้สุดๆถึง 108 ล้านพิกเซลแทบจะไม่แตกเลยนะฮะ แล้วก็ยังรองรับเรื่องของโหมดการซูมที่อยู่ด้านล่างนี้นะฮะก็เราสามารถที่จะถ่ายแบบ Ultra Wide ได้ก็เอา Ultra Wide ก็มุมกว้างแบบนี้ฮะ แล้วก็รวมถึงตัวของ Telephoto นะครับ5เท่าอย่างนี้ก็คือมันสามารถที่จะซูมแล้วก็โฟกัสคำได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเพราะว่าเป็น Optical Zoom นะครับหรือซูมด้วยเลนส์นั่นเองครับ แต่ไรก็ตามวิดีโอตัวนี้ก็มีดีเหมือนกันนะครับก็คือระบบที่จะให้คุณนั้นช่วยในการถ่ายมากขึ้นกับ Pro Video ครับเพราะ Pro Video นั้นน่ะเราสามารถที่จะกำหนดไมค์ได้นั่นหมายความว่าถ้าใครที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับมือถือตัวนี้นี่ช่วยคุณได้เยอะมากที่จริงผมก็ใช้เจ้ารุ่นนี้อยู่นะครับ Note 20 Ultra นะครับเนี่ยสามารถกำหนดหน้าหลังแล้วก็รวมถึงเสียบ USB ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ยังมีฟีเจอร์ที่สามารถให้คุณได้ adjust เกี่ยวกับการซูมนะครับซึ่งแบบซูมเนี่ยระยะ 1-4 เท่าเนี่ยโอ้โหซูมเหมือนกับ dolly เข้าไปเลยเบาๆนะฮะ นี่เสียงเดียวครับฟีเจอร์นี้ก็คือเราจะไม่สามารถที่จะใช้ในเรื่องของการที่จะเป็นปุ่มซูม ที่แบบซูมได้ไกลกว่านั้นนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้ Ultra Wide ไม่ได้นะครับอย่างไรก็ตามเดี๋ยวจุดนี้คิดว่าเดี๋ยว Samsung ก็คงจะ นำไปปรับปรุงกันต่อไปนะครับนอกจากนี้วิดีโอนะครับก็ยังสามารถรองรับได้ถึง 8K ด้วยกันนะครับ 8K นี่เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของทาง Samsung เขานะครับแล้วก็ยังมีระบบชื่อว่า Super Steady ทำให้ภาพนั้นน่ะนิ่งแล้วก็เคลื่อนไหวได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับนี่ก็คือฟังก์ชันของกล้องที่เรียกว่าโดดเด่นมากเลยทีเดียวทีนี้ภาพตัวอย่างอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คุณรับชมกันต่อหลังจากนี้เลยนะครับว่าความแตกต่างของมันนั้นมากน้อยแค่ไหนครับรับชมกันเลยครับ เรื่องต่อมานั้นก็คือเรื่องของสเปคกันนะครับว่าสเปคนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร ตั้งแต่เรื่องของขนาดแบตเตอรี่นะครับที่ Samsung Galaxy Note 20 Ultra นั้นให้ขนาดสูงสุดอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับในขณะที่ Note 8 นะครับ 3,300 นะครับ Note 9 นะครับอยู่ที่ 4,000 นะครับในยุคของมันเนี่ยถือว่า อึดพอกันทั้งคู่ แต่ว่าพออัปเดตไปอัปเดตมาเนี่ยมันก็จะเริ่มกินไฟมากขึ้นนะครับ การที่ Note 20 Ultra นั้นได้แบตเตอรี่ที่เยอะกว่า และถ้าปรับสมดุลให้เกิดการใช้งานได้ดีขึ้นเนี่ยทำให้คุณสามารถใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปแต่ขั้นต้นว่าตัวของเครื่องนะครับมีระบบชาร์จที่เร็วกว่านะครับสำหรับ Note 20 Ultra ที่มีกำลังถึง 25 วัตต์นะครับ ก็เลยทำให้คุณสามารถชาร์จไฟได้แป๊บเดียวนะครับ ในเวลา 30 นาทีนั้นก็สามารถได้ไฟกลับมา 50% อันนี้วัดจาก 0 ถึง 1 ถึง 50 นะครับ ถึง 50 นั่นเองครับ ส่วนที่เหลือนั้นเป็นเรื่องของ การเชื่อมต่อ 5G ซึ่งจะเป็นเรื่องของความเร็วในการทำให้เกิดการต่อเชื่อมและ low latency คือการตอบสนองที่เร็วไม่หน่วงเลยนะครับ ก็เหมาะกับการที่จะใช้รับชมพวก AR VR หรือจะเป็นการดาวน์โหลดอัปโหลดข้อมูลที่ต้องการความเร็วที่สูงรวมถึงการใช้ video conference นะครับ หรือการเสพความบันเทิงนั่นเองครับ ทีนี้ผมได้ทำการทดสอบกับ เครือข่ายนะครับ ค่ายสีแดงเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันว่ามันมีความแตกต่างอย่างไรกันนะครับ รับชมกันต่อเลยครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราจะมา test เรื่องของความเร็วนะครับอินเทอร์เน็ต ซึ่งแน่นอนว่า 2 ตัวนี้นี่คือ Note 8 นี่คือ Note 9 แล้วก็นี่คือ Note 20 Ultra นะครับ ความแตกต่างจากด้านบนนะครับ ที่เห็นก็คือเรื่องของ 4G และ 5G นะครับผมจะมากดพร้อมกันนะครับ โดยใช้ โปรแกรมเดียวกันนั่นก็คือตัวของจากหน้าเว็บนะครับ หน้าเว็บ ITCOOLGANG จะมี test speed แล้วนะครับพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะครับ ตึงตึงตึง เอาไม่โดนตัวดึงนะฮะ อาจจะต้องกดแบบนี้ก่อนเพราะว่ามือกดไม่ถนัดนะฮะเนี่ยครับคือสิ่งที่แตกต่างโดยทั้งหมดนั้นใช้เครือข่ายเดียวกันนะครับ นั่นก็คือค่ายสีแดง สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่า ตัวของที่เป็น 5G นั้นก็จะใช้ความเร็วที่ได้มากกว่านั่นเองนะครับ ทั้งการดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้ดาวน์โหลดของ ทั้งหมดนั้นออกมาแล้วนะครับ ตัว ของ 4G เริ่ม test ของอัปโหลดแล้วนะครับ ก็จะพบว่า นี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่มีความแตกต่างกันเกิดขึ้นระหว่างมือถือรุ่นเก่ากับมือถือรุ่นใหม่นะครับ ว่าทำไมถึงควรจะเปลี่ยนเป็นรุ่น 5G นะครับสำหรับตัวนี้ แต่ถ้าใครมองเป็นรุ่น 4G นะครับ เพราะว่าประหยัดงบเนี่ยก็ถือว่าทำว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ เนี่ยครับก็เห็นว่าNote 20 Ultra 5G นะครับ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งมีค่า ping ที่ค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็ speed ที่เยอะนะครับ ในขณะที่ 2 ค่ายนะครับขอมาโฟกัสที่ Note 8 ก่อนนะครับ Note 8 ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่แล้วก็ Note 9 นะครับ Note 9 ก็จะประมาณนี้เหมือนกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าภาพนี้ มันจะเป็นภาพที่ชัดเจนมากสำหรับการ test เรื่องของ 5G ในเครือข่ายเดียวกัน นั่นเองครับจะเป็นแบบนี้ครับ
ด้วยเหตุผลทั้งปวงจากได้รับชมคลิปไปหมดแล้วนะครับ ก็พูดเลยว่าเจ้า 2 ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เก่าพอสมควรแล้วบางเครื่องเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่เสื่อมนั่นเองครับ ก็อาจจะทำให้คุณนั้น จะต้องแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่อย่างเร่งด่วนที่สุดนะครับ ก็เลยทำให้ว่า เจ้าตัวรุ่นใหม่เนี่ย เป็นอีกคำตอบหนึ่งที่ได้ รับผลตอบรับที่ดีจากลูกค้าคนที่เปลี่ยนไปแล้วบอกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นนะ มันทำให้คุณนะรักการใช้เจ้ามือถือตัวนี้มากขึ้นนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามกับราคาของมันนะครับ เห็นช่วงนี้ก็ทำโปรกันรุนแรงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ Note 20 และ Note 20 Ultra นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ เห็นบอกว่าเฮ้ยถ้าทำโค้ดใส่โค้ดดีๆเนี่ย Note 20 Ultra เนี่ยอาจจะไม่ถึง 40,000 แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าซื้อกับโอเปอเรเตอร์ก็จะได้ราคาที่จะถูกกว่านี้ ดังนั้นก็ลองพิจารณากันดูว่าคุณนั้นเหมาะกับการที่จะใช้เจ้าตัวนี้ เพราะว่าคุณเป็นแฟนโน้ตอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าคุณเป็นแฟนโน้ตอยู่แล้วเนี่ย การไปตัวนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นคำตอบที่ดี เพราะว่าคุณได้ฟังก์ชันมือถือที่เก่งขึ้น แล้วก็เรียกได้ว่าความสามารถนั้นรอบด้านมากขึ้นนะครับ ก็รอบด้านกว่าไอ้2ตัวนี้นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้านะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นรอติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากชมคลิปที่เปรียบเทียบกับ Note 10 Plus นะครับ ก็สามารถกดดูได้จากข้างบนนี้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมมีท้ายคลิปนิดนึงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายเรื่องของเคสซัมซุงนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งได้เคสซัมซุงมารีวิวอีก 2 ตัวนะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ท้ายคลิปเมื่อกี้นี้นะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวเคสกันต่ออีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าไหนๆก็พูดถึง Note 20 Ultra แล้วนะครับ ก็จะมีเคส หลายแบบให้เลือกนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมใช้แบบ Protective ซึ่งเป็นของ Samsung แท้กันกระแทกได้นะครับ แล้วก็มีจุดเด่นก็คือเราสามารถเปิดตรงนี้เนี่ยเป็น stand ตั้งเครื่องได้นะครับ หรือจะตั้งแบบ ใหญ่นิดนึงเนี่ยจะตั้งแบบนี้ก็ได้องศาจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ถ้าตั้งแบบนี้เนี่ยข้อดีคือคุณสามารถที่จะใช้กล้องหน้าแล้วก็ถ่ายได้แต่ว่าอาจจะเป็นกล้องที่มุมเงยนิดนึงนะครับ อ่ะ ทีนี้อีก2เคสล่ะนะครับอันนี้จะเป็นเคสแบบธรรมดานะครับของ Samsung ผมขออนุญาตแกะมาเลยละกันนะเนี่ยครับเวลาซื้อมาคุณก็จะได้แพ็กเกจแบบนี้นะครับราคาของมันนั้นผมได้แปะไว้ด้านล่างแล้วนะครับผมจะไม่พูดราคาซ้ำจุดเด่นของตัวนี้ก็คือเป็นแบบหนังนะครับข้างในเนี่ยเป็นการบุแบบ จะเกือบ Alcantara เลยก็ว่าได้นี่เป็นหนังหมดเลยนะฮะ ข้อดีของมันก็คือถือและกระชับมากนะครับแต่ว่าถ้าใครที่เป็นสายตกบ่อยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบกับเจ้าตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับจะเป็นคนที่แบบเน้นความเรียบหรูเรียบง่ายอะไรอย่างนี้ มากกว่านะครับแล้วก็ข้างในก็จะมีคู่มือนะครับอันนี้แยกออกไปต่อมานะครับเป็นอีกเคสหนึ่งนะครับนั่นก็คือเคสที่มีฝาหน้าปิดนะครับซึ่ง เจ้าตัวนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นรุ่นขายจริงวงเล็บอันนี้จริงๆอ่ะก็เป็นขายจริงแหละแต่เขาใส่แพคเกจจิ้งมาผิดนะฮะ มันจะมีแอนตี้แบคทีเรียนะครับคือด้านหน้านี้ จะมีการเคลือบสารป้องกันตัวของ UV นะครับพวกเชื้อโรคฆ่าเชื้อโรคเลยนะฮะ แล้วก็เวลาที่เราใส่กับมือถือเนี่ยมันก็จะมีการโชว์แบบนี้นะครับซึ่งเป็นโชว์เป็นเวลานะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการใช้มือถือแบบตั้งได้ข้อดีของมันก็คือเนี่ยครับเราสามารถที่จะ ยกนะครับยกแล้วก็ให้มันตั้งได้หรือไม่จะถือแบบโฟลโลสก็ได้เช่นเดียวกันนะครับจะเป็นเคสใสอย่างนี้ แถมนิดนึงละกันเพื่อให้คุณเห็นภาพว่าเคสนี้เป็นยังไงนะครับนี่เป็นแบบนี้ครับ ชอบเหมือนกันนะแต่ ถามว่า ถ้าคุณใช้กล้องบ่อยอ่ะมันจะเกิดความลำบากนิดนึงเพราะว่า ด้านหลังเวลาขึ้นถือต้องถือแบบนี้ใช่ไหมครับพอคุณถือแบบนี้ปุ๊บสิ่งที่คุณเปิดกล้องมาปุ๊บนี่ครับ บางทีก็เนี่ยมันจะทาบข้างหลังพอดีซึ่งแสงมันก็จะลดลงนั่นเองครับแสงมันจะลดลงไปหน่อยหนึ่งดังนั้นเนี่ย ถ้าลองเทียบระหว่างเปิดกับปิดนะฮะโอ้โหนี่เหมือนฟิลเตอร์กล้องเลยอะ เนี่ย เขาแก้ปัญหาเรื่องของการถ่ายภาพมาแต่ว่าเนื่องจากด้านหลังเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบใสนะครับก็จะทำให้เรื่องของสีเนี่ย มันจะมืดลงนิดนึงนะครับก็ลองเวทดูแล้วกันนะครับระหว่าง แบบนี้กับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ดีหน่อยก็จะกันเรื่องของเลนส์ได้แต่ว่าถ้าเราใช้ขูดขีดไปมันก็อาจจะมีปัญหาได้แต่ว่าถ้าที่ลองกับเคสนี้ครับเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันจะ ขยับได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มันจะมีตรงจุดนี้ซึ่งถ้าวัดกันจริงๆแล้วมันก็นูนออกจากกล้องมานิดนึงนะครับการที่ปิดตรงนี้ไปเนี่ยมันก็ช่วยระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนถ่ายภาพนะครับเพราะว่า แสงมัน drop อะคือนี่ยังเป็นไฟสตูดิโอไงแต่ถ้าสมมติแสงจริงเนี่ยผมว่ามัน drop ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเคสทั้งหมดเนี่ยมันก็ออกแบบให้ใส่กับเจ้า Samsung Galaxy Note 20 Ultra ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือเคสแท้ของ Samsung นะครับ ยังไม่รวมเคส Third Party ที่ออกมาเพียบเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามือถือใหม่เคสใหม่ มันก็ต้องเป็นของคู่กันนั่นแหละครับ ใครชอบตัวไหนก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้ตามอัธยาศัยนั่นเองครับ ก็ขอจบรีวิวเคสแต่เพียงเท่านี้ครับ